ตี
เบ้าตา เบ้าตากูแทบแตกไอ้สัสเบ้าตากูแทบแตก
เอาแล้วเพิ่งบินชนตาไอ้บินชนบินชนลูกตานะ
ไอ้เนี่ยเพิ่งบินชนหัวแล้วเอามือไปปัดแล้วมือปัดไม่ มือมือปัดไม่หมอกมือปัดไปโดนลูกตา
อ้าวเหรอโอ้
โอ้ยเฮ้ยตัวสนับซะด้วย
เกมเกมนี้ขอเลทนะเกมนี้ขอเลทนะ ขอเลทเกมนี้ขอเลท
เฮ้ยเอาเอาแต่ต้นเลย
เฮ้ยเอาแล้ว
ให้เกิดแต่ต้นเลย
เอาดิ เอลสูเอลสูไม่เป็นเอลสูไม่เป็นเอลสูไม่เป็น เอลสูไม่เป็นจริงๆจากใจเลย ก่อนจะไปรับชมคลิปขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรทราคาสุดคุ้มสุดปังก่อนจะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey ก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือว่าแอดไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับก็ไปเติมกันเยอะๆนะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เอลสูไม่เป็นนะเอลฟิกไปแล้วด้วยเอลสูฟิกไปแล้วด้วยฟิกไปแล้วด้วย ไอ้นาคอสเล่นได้นะน้องเอาดี
ว้าววะ ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น
โอเคสวยเพื่อนทำได้ดีน้องชายพี่
นี่แหละ นี่แหละเกิดแต่ต้น
มา ไอ้มนุษย์หินอยู่บนนะมนุษย์หินอยู่บน โอ้ยังไงยังไงเฮ้ยยังไง เฮ้ยเฮ้ยกิ้งไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเขาเล่นดิ สวยเพื่อน หมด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 โอเคเฮ้ยได้นะได้นะ ได้นะตัวนี้ไม่มีอะไรตัวนี้ไม่มีอะไรนะ หมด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 เอลสูซูมเอลสูซูมสวย อุ้ยเขาบวกกันเลนล่างอยากไปอ่ะ ชิบหายละ
เฮ้ยเพื่อนไปไหนหมดวะ
เรียบร้อยครับ โอ้โหป่ามาโอ้โหนึกว่ามันจะไปล่าง โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ไม่กลัวไม่กลัวด้วยก็อย่าอย่าอย่าตกใจอย่าตกใจ
โอเคได้ได้เดี๋ยวเจอกัน
หนาขอไม่เล่นกับกูเลย
ชิวๆนะชิวๆนะ เอาเรียบร้อยล่างล่างร่วงครับ อุ้ยแล้วโดนด้วย ค่อยๆเล่นหนาค่อยๆเล่นหนา โอ้ยไปดีกว่าวะ ป่ามันโหสองพันสามโอเคใกล้ๆเคียงกัน รู้สึกว่าเอลสู เอลสูจะคมละเริ่มคมละ
เอ้ยนาเขาเอาเอาดาร์กก่อนนะ
โอเคได้ได้ได้ บนบนสามตัวนะ
ที่เราขึ้นไป
ได้ไหม อุ้ยกำลังไปนะกำลังไปนะเดินช้านิดนึงนะ
สวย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  หมดไปหมดไปหมด
ตายตายตายเลยตายเลย โหมาช้าแต่มานะ มาเดินช้าเมื่อกี้นะเพิ่งซื้อรองเท้ามา โอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ โอเคได้ล่างแล้วด้วยโอ้สบายเลยเกมนี้ ตาย ไปบนต่อนะไปบนต่อนะ โอเคกลางสองกลางสอง เอลสูมันมันน่าได้น่าโดนจริงๆเหรอ อืม
ให้ถูกรับกระสุนแทน
เอาแล้ว เฮ้ยมันได้อะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ต่อได้นะเพื่อน โอ้ยเอลสูคมเอลสูคมเอลสูคมเลยเอลสูคมเลยต้นเอลสูคมเลย ตาย อ้าวทำไมเป็นแรดแล้วน่ะ
กูเห็นกูเห็น กูเห็นกูเห็นว่าอยู่ในนั้นสองตัวกูเห็น
เอาแล้ว เอาป้อมนะเอาป้อมนะเอาป้อมนะ ทิ้งเลยทิ้งบนเลยนะขอทิ้งบนเลยทิ้งบนเลย ไอ้เล่นได้นะเล่นได้นะไอ้ไฮเตะไฮเตะมั่ว เรียบร้อยระเบิดระเบิดอัดหัว เรียบร้อยอุบาทตกใส่หัวตายหมด เอาเชี่ยแล้วใครไปเล่นวะน่ะ ไอ้กำลังไปเพื่อนฮัลโหล แค่สวยเอ้ย เรียบร้อยตายคู่เรียบร้อยไอ้แรดเดี๋ยวเจอกัน ฝั่งตรงข้ามอย่าสงสัย เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงวะน่ะ อุ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเอ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วดูดู
มันรู้อ่ะมันรู้อ่ะ
เออ
นี่ก่อนเลยมานี่ก่อน
เรียบร้อย
เฮ้ย
อืม
เจ็บนะเริ่มเจ็บนะ
เฮ้ยเฮ้ยก่อนนะ ขวาได้อยู่ได้อยู่ชิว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 เลย
โหนมา โหนมาเฮ้ยมันไปตีดาร์ก
ไม่ไม่เรา
ไม่มันไปตีมังกร
มังกรมังกร
ไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่มาตีหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยสองตัวตรงกลาง
ตีอยู่ตีอยู่มังกรตายแล้ว
ไอ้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 แรดมั่วแรดมั่วไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยเลดไม่ตายวะน่ะ โอ้ตะกะ
สวยได้ได้สองได้สองสวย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 
โอเคได้สองได้สอง โอ้ เสียดายแรดเอาไปต้นตายได้ไงวะ
ยอมเสียสละไง
โอเคได้ได้ชิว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 เลย
เราจะยอมเสียสละเพื่อให้ได้มังกรแล้วก็ได้ได้ป่าทีมมันเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  หมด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 
หมดหมดเฮ้ยนาคอสนาคอสเฮ้ย
เฮ้ยขอดูเลือดขอดูเลือด
สุดยอดอ่ะ
เฮ้ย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 ตายเฮ้ยอ๋อฮะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรไม่ตาย
เฮ้ย เฮ้ยงงปะ
เฮ้ย เฮ้ยจริงๆเลือดแค่นั้นมันต้องตายนั่นน่ะ
แต่ไม่ตาย อย่าสงสัย
เฮ้ยออกอะไรมา เฮ้ยดาบวีก็ไม่ได้ออกนี่หว่า
เอ้ยงง งงปะ <laughs> ฮิวพระรอดอ่ะ ขอญาตเลยขอญาตเลย ขอญาตเลยเกมนี้ขอญาตเลย ต้องใกล้แม่ไว้นะเกมเนี้ย เพราะแม่จะดูอยู่เอ้ยข้างบนวะข้างบนวะข้างบนวะ ว่ายังไงเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า โอ้ยังไงยังไงยังไงใครจะลงใครจะเล่น อุ้ยอุ้ย เชื่อกับชะตาขาดแล้วมึง เล่นได้ปะเล่นได้ปะ สวยคิวเลอร์ เอ้ยแล้วโอ้โหแล้วไม่ตายวะเอ้ยแล้วพี่ต้นได้หรือเปล่าจังหวะนี้เอ้ยโดนหรือเปล่าแล้วโดนสวนเอ้ยแล้วฟิกโยฮะ เอาแล้ว เฮ้ยแล้วยังเอ๋ออ่ะ เอ้ยไม่ธรรมดาละ
ลูกซูมดอกเดียวแตก
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้เฮ้ยเอาแล้วอุ้ยอุ้ยล้างสวยจัด โอ้ทำไมเรานิ่งกันจังวะ หายครับกูบอกแล้วอย่าเล่นกูต้นเกม หายครับสองตัวเลย ดาร์กเลยดาร์กเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยเดี๋ยวอ้อยจะโหนมาเดี๋ยวอ้อยจะโหนมา
พี่ต้นก็คิดคิดอันตรายเกินไม่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ชิวชิวชิว
แต่เราต้องกลับ
เดี๋ยวขออนุญาตเลยนะเกมนี้ขออนุญาตเลยขออนุญาตหนึ่งห้านะ ไอ้สวยเดี๋ยวมาโอ้โห
เออเดี๋ยวมาไป
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจริง เฮ้ยเฮ้ยยังไง เฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยยังไงเยอะยังไงอายุยกยิกยักยังไง
เฮ้ยโอ้ ย
ยังไงครับ <laughs> ยังไงครับ เนี่ยปลอโอ้โหแล้วล็อกสองสยองกึ๋ม
เรียบร้อย
เอาดิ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  เอาดิ โอ้โหคลิปหมดอะ เอาดิเอาดิเอาดิยังไงอะ เอาดิ ต่างคนต่างมองหน้าเอาดิใครจะเล่นนะอะ เท่ากันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นหรือเปล่าตรงข้ามโอ้ยเฮ้ยใครโยนน้ำแข็งเข้าพุ่ม โอ้ย โอ้ยไหวดิวะ
ยังไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่
ได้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  ไอแรดไอแรดไอแรดปาน้ำแข็งเข้าพุ่มนะ เฮ้ยเครื่องหลอด
โอ้ย
เฮ้ยคิวเดอร์โดนไปแล้ว ไอ้คิวเดอร์โดนคิวเดอร์โดนคิวเดอร์โดน ได้หมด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 หมดเลยหมดเลยหมดเลย โอเคหมดเลย เฮียอะไรไอเลส
โอ้เลเตอร์เลเตอร์แม่ดูไม่ทัน
เลสนะ ตายขี้หักในเฮ้ยตาหลังโดนว่ะ หมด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 เลยหมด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 เลย หมดเลยหมดเลยหมดเลยตายหมดเลยหมดเลยหมดเลย หมดเลยหมดเลยหมดหมดเลยเรียบร้อย เฮ้ยแล้วเกมนี้พี่ต้นแม่งข้างจังวะ อุ้ย
ไม่ทำอะไรเลย
โอ้โหไม่ทำอะไรเลย
ต้นน้ำหน้า
เฮ้ย
แพ้เลยโอ้
โอ้ ร้องไห้แล้วของข้าวอ่ะ โห โหแม่งแบบจุดทุกสับประสิ่งอ่ะโอ้โหแล้วคู่กลางเราแบบแน่นจัดเลยอ่ะซีซีอ่ะ โอ้โห
เหนียวหนึบ
แล้ววิปเล่นง่ายเลยเกมนี้โอ้โห ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย
เตยเดี๋ยวอีกแล้วเหรอ เอ็ม วี พี อีกแล้วเหรอ
เอ็ม พี ไงต้องเอาสิเขาไป carry ไง
โอ้โหเมื่อกี้ซับก็ เอ็ม วี พี
ไม่เมื่อกี้เล่น sup ไงก็ต้อง เอ็ม วี พี ดิ ไม่เล่นตัวโกงอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แค่ carry อีกอะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปทำสวนแป๊บนึงเดี๋ยวฝนจะตกแล้วฝนตกว่าที่โน่น
ได้ได้ โอเค โอเคอะไรนะ
ฝนตกว่าบ้านเตย
ไม่ไม่ตกนะร้อนอยู่นิดนึงอบอ้าว
โอ้โหทำไมได้ที่สี่นะโอ้โหทำเกมให้ขนาดนี้
เอาแล้ว
ไม่น่าน้อยใจเกม